จะบอกทุกคนว่าวันนี้ก็ได้มีการคุยกับกระติกละก็เคลียร์ใจกันไปหลายเรื่องทั้งเรื่องที่เราโทรไปแล้วก็เรื่องที่ต่างๆ,ๆ,ๆนานานะฮหลังจากนี้ก็คือไอ้นัก็จะมูฟออนละเพราะหนัก็หายสงสัยในหลายๆประเด็นแล้วก็อยาก อันนี้เราขอร้องนะฮะถ้าเกิดว่าภาพหลุดตอนที่แบบมันมีภาพที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเราย้ำถีกรอบเลยว่าลบให้หน่อยอย่าแช่เอ,อกไปแล้วก็พยายามโพสตอนที่โมสวยๆวโพสตอนรูปที่โมแบบโอเคดีกว่าไม่มีใครอยากให้คนอื่นเห็นภาพตัวเองที่ไม่สวยหรอกแล้วก็เบื้องต้นคุณแม่จะเป็นคนจัดการเรื่องพิธีทั้งหมด ส่วนเจ้าภาพก็น่าจะเป็นเพื่อนๆกันมีพี่อสุใบชัยแล้วก็มีน้องๆน้องคิงหรือว่าอีกหลายๆคนช่วยกันเป็นเจ้าภาพจัดกันทางพิธีคริสจัดกันแบบคริสนะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องเรื่องบทเหตุเรื่องอะไรเงี้ยนะ่าไม่ได้ติดใจแล้วเพราะว่านาได้รับคาตอบหลายๆอย่างจากกติกละอันนะ่าไม่มีคําถามอะไรต่อทางเรื่องไอจีซึ่งไอจีก็คือดูแล้วก็คือไม่มีใครล็อกอินเข้าไป น่าจะเป็นการเผลอกดลบจากท,งทงยางทางญาติญาติมากกว่าเมื่อกี้เบิร์ดขอไว้เบิร์ดขอไว้เรื่องหนึ่งก็คืออยากให้นานเนี่ยเอาสภาพ้าโมมาขายแล้วก็เอาเงินอะมอบให้โบทเดี๋ยวนาาจะทำให้ให้เบิร์ดเรื่องนี้แล้วก็ําให้โมถือว่าเป็นการช่วยช่วยครั้งสุดท้ายจริงๆโมอะมี คือตัวโมเองอะ่ะเขาเคยสั่งเสียไว้ว่าสมัยก่อนว่าตอนสมัยเรียนมหาลัยด้วยกันอะ่ะเราก็เคยคุยกันว่าโมแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดทําเป็นอะไรไปจริงจงจ,งจะทํายังไงโมก็เคยบอกไว้ว่าถ้าฉันเป็นอะไรเอาอาจาร์ร่างกายฉันไปเป็นอาจารย์ใหญ่แต่วันเนี้มันน่ามันน่าจะเป็นไม่ได้แล้วล่ะมันน่าจะไม่สามารถวิสุทธ์ไม่สามารถบริจาคอะไรได้เพราะว่า ร่างกายอยู่ในน้ำนานเกินไปอันนี้กลับจะลงบานแล้วนะฮะเราก็อยากให้ทุกคนนะ่ะคือถ้ารักโมรักโมแล้วก็เข้าใจโมซัพพอร์ตอันนั้อยากให้ซัพพอร์ต อย่างเบิร์ดก็ได้เบิร์ดแฟนโมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคงเป็นคนเดียวในในโลกที่เขาคงห่วงเพราะอย่างแม่แม่ก็มีครอบครัวแต่เบิร์ดเพิ่งมาคบกับโมดได้ไม่นานแล้วก็นีหลายๆอย่างคืออันนั้นต้องเล่าก่อนที่อานําอะไรเนี่ยเพราะว่าอันนั้นต้องการต้องการจบประเด็นเรื่องที่หลายคนถามว่า ที่คุไม่ได้ตอนก่นกอนหน,น้าน,านี้นะไม่ได้คุยกับกติกในหลายเรื่องที่นาสงสัยไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเรือการไปทํางานหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะไอน,นาได้ข้อมูลหมดแล้วซึ่งนาไม่ติดใจอะไรแล้วคืออันเนี้ยไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะฮะคือคือเคลียร์กันละ พราะตอนก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าถ้าเกิดโมเป็นอะไรไปอ่ะแล้วของจะเป็นของลูกหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะคะไม่เป็นของก็จะเป็นของของแม่อยู่ตามเติมนะคะคือไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องลูกดังนั้นคือเราไม่อยากให้คนอ่ะเอาเรื่องลูกเรื่องน้องน้องที่เป็นลูกบุญธรรมของโมเข้ามาโยงด้วยเพราะนส่ดของเพ,พื่อนๆกับทางฝั่ง กติกผู้จัดจการแล้วก็ทุกคนเคลียร์เมื่อกี้คุยเคลียร์กันหมดละก็ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเขาก็พูดพูดแบบชาญแล้วก็เล่าได้ตรงไปตรงมาทุกประเด็นเราก็ไม่มีอะไรติดใจต่อกันแค่ตอนนี้แค่แค่สงสารโมว่าเสียดายเราซัพพอร์ตกันมาตลอดเรากำลังจะไปได้ดีอนาเองก็กำลังจะดีโมเองก็น่าจะไปได้ดีไม่น่ามาแบบ อายุสัน้นแล้วก็ไม่น่าจะมีจุดจบตรงนี้แต่เราก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมครั้งสุดท้ายหรือว่าอะไรก็ตามโมคงไปอยู่พระเจ้าแล้วอยากให้ทุกคนนะจดจำโมในภาพที่สวยงามแล้วก็ภาพของความเป็นนางเอกตลอดไปวันนี้ราผูชมไปแล้ว,ว,ลวสวัสดีค่ะ